สวัสดีค่ะวันนี้จะมากินกับข้าวค่ะ
จ้ะ เอ๋งจ๋ากินอะไรจ๊ะลูก
กินหมู
กินหมูกับข้าวเหนียว อิ่มไหมจ๊ะ
อิ่ม
แล้วกินอะไรด้วย กินน้ำแดงเหรอจ๊ะ โอ้ยมีไพ่เยอะเลย ไพ่ ไพ่อันนี้เล่นตำรวจจับไหมเนี่ย
มันคือการ์ด
มันคือไพ่อะไรเนี่ย
มันคือการ์ด
มันคือการ์ดใช่ไหม การ์ดอันนี้เล่นตำรวจจับไหมเนี่ย ตำรวจไม่จับเนาะ
มาเขาเก็บด้วย
ใช่ไหม โอ้ยมีที่นอนด้วย กระเป๋า วันนี้หนูมาขายของนะจ๊ะ กินข้าวอิ่มไหมเนี่ย เลือกแล้วครับพี่ เอาไม่ค้าไม่ค้ากินข้าวอยู่ละจ๊ะ
อร่อย
อร่อย แล้วพูดนะ พูด พูดให้ เอฟ ซี หน่อย ให้ เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ด้วย พูดหน่อยดิ
อร่อยมากๆเลย
อะไรอ่ะ บอกที่บอกให้ เอฟ ซี กดไลค์ กด
กระดูก
กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะไง
เผ็ดมากอ่ะ
พูดดิ
อร่อยมากๆเลยกินหมู
บอกให้กดไลค์
กดไลค์ด้วยนะกดติดตามด้วยนะคะ
ดังๆดิ มันไม่ได้
กดไลค์ด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะคะ
ให้กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ
มา
อันฟิล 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 ฟิลทำอะไร
ใจ
อันฟิลทำอะไรเนี่ย หันมาทางนี้ดิ
อะไร แม่ฟิวเออเออจะมาแล้วเอาไงดี ไหนดูสิทำอะไร
อันฟิลไปบอกให้ให้ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เออ เออดิ อันฟิลวันนี้อันฟิลไปโรงเรียนไหม
ไป
คุณครูอันฟิลชื่ออะไรอ่ะ
คุณครูน้ำแข็ง
ครูน้ำแข็งเหรอ
นี่ไงครูน้ำแข็งที่กินอยู่เนี่ย ไหนอะ
โอ้ย แล้วครูน้ำแข็งใจดีไหม
เออดี ใจดี แต่วันนี้ครูไม่อยู่
อ๋อวันนี้คุณครูติดธุระคุณคุณครูไม่อยู่ใช่ไหม
แต่วัน
เออแค่นี้เร็วๆบอกบอกให้
มากดติดตามด้วยไปแล้ว
บอก จ้า มาพิงพูดดีๆเลย
กดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วย
อ่าหวัดดีจ้า หวัดดีจ้าอันเพียวหวัดดีก่อน
ลงยังไงอะ